ถอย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 เอ๋ <laughs> ถอยเลยถอยไปเลย สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเสริมดินครับกับถนนดิน ถนนดินฟูนี่ <laughs> ถนนดินฟู อืมฝุ่น ยกน้อยยกน้อย อ้อ ไป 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 ซีรีส์ห้าร้อยครับ ซีรีส์ห้าร้อย เหตุผลที่เราต้องเสริมดินครับ เพราะว่า นี่ครับ ดินมันดินมันฟูครับ มันเป็นดินทราย หรั่งเกรดเดอร์ก็มา ปรับเกรดนานแล้วครับ อยู่ในช่วงรับประกันอยู่ ก็ ทางช่างทางอบตบอกว่า รถมอเตอร์ไซค์สัญจรไม่ได้ครับ หาวิธีแก้ให้หน่อยก็เลยเอานี่ครับ ดินเหนียว ปนลูกรัง มาเทครับ เทเสร็จหรั่งเกรดเดอร์ก็จะเอารถเกรดมา mix คลุกกับดินทรายนี่ครับ เอาคิวต่อไปก็ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ มาถอยมาเลยลูกพี่ โอ้อากาศร้อนมากเลยครับ กระเดาจะนับ นะครับ บรรยากาศเขตชายแดนครับ เขตชายแดน นี่ บรรยากาศ วิวทิวทัศน์ ร้อนจนใบอ้อย ออกเหลืองเลยครับนี่ นี่ มันนี่พอได้ขุดไหมนี่ มีหัวไหมนี่ อ้าวถอยมาลูกพี่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ อีซูซุ กีตาร์อีซูซุ ต่อทางนู้นก็เจ้าโปรเฟีย วิ่งเทอีก เลี้ยวไปทางนู้นครับ ตรงนี้มันเป็นสามแยก พ่อ พ่อ นาเดินนี่ ถ้านาเดิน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  เดิน ยกหน่อย ยกหน่อย อ้อ นาเดิน <laughs> ไปไปลูกพี่ไป เลย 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 ไป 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 ยกหน่อย พอ ไป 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 ยกหน่อย นี่ เอา ก็ประมาณนี้ครับนู หักหมดละมั้งฝาท้ายนี่ อู้ อากาศร้อนมากเลยครับ วันนี้วันที่สามสิบ เมษายน ร้อนจี เอาฝั่งนู้นก็เจ้าสายฟ้าครับกำลังต้วมเตี้ยมเข้ามาแล้ว น่าจะให้ถอยยาวไป ไม่ต้องเลี้ยวมาทางนี้ครับ เจ้าสายฟ้า เอาเจ้าสายฟ้าเล่นอะไร เจ้าสายฟ้าประตูเขียว ตามด้วยเจ้าซีรีส์ห้าร้อย อืม มันไม่พังวันนี้จะพังวันไหน ซีรีส์ห้าร้อย Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ มา วันนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็รับหน้าที่เป็น dump man หลายตำแหน่งครับหลายตำแหน่ง วันนี้ก็เป็นช่างภาพด้วย เป็นโฟร์แมนด้วยเป็น dump man ด้วยโอ้ วันนี้หลายตำแหน่งครับวันนี้ ก็การลงดินการ ทำงานอย่างนี้เราต้องมีภาพประกอบการครับ ต้องมีภาพประกอบการ เวลาเรา ส่งงาน ช่างตรวจรับงานก็จะมีภาพประกอบการครับ อ๋อ เนี่ยอย่างยกดัมเทดินอย่างนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ครับ ไว้ส่งงานครับ อ๋อ ยกน้อยยกน้อย ไป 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 ยกน้อยยกน้อย พอ ไป ไป หมดเลยหมดเลย โอเค เอาครับ ก็เหลือประมาณ ห้าหกเที่ยวครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ